กีฬานักปั่นจักรยานระยะไกลและนักวิ่งระยะไกล คนพวกนี้เนี่ยเขาจะมีอาการปวดเข่าด้านนอก ถ้าคุณต้องการที่จะเน้นไปที่กล้ามขาส่วนด้านหลังเป็นหลัก ให้คุณเล่น
In, let me in, yeah.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยเคยมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่าไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาวิ่งมาราธอน ปั่นจักรยานระยะไกล เล่นบาสเตะบอลหรือกีฬาต่างๆเนี่ย วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนสี่ท่าหลักๆที่นักกีฬาทุกคนควรเล่นเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามขาและป้องกันอาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่านะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย
ก็มาในท่าแรกเลยครับ ชื่อว่าท่า squat ซึ่งผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยก็น่าจะเคยคุ้นคุ้นหูมาบ้างแล้ว squat ก็จะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับ มี quarter squat half squat แล้วก็ deep squat เวลาคุณเล่นเนี่ยคุณก็ต้องดูเป้าหมายของเราเป็นหลักว่าเราต้องการที่จะเน้นไปที่กล้ามเนื้อส่วนไหน เอาจริงๆเวลาเล่นมันก็โดยรวมๆนั่นแหละ แต่ว่าแค่แต่ละท่ามันเน้นโฟกัสต่างกัน ถ้าคุณต้องการที่จะเน้นไปที่กล้ามขาส่วนด้านหลังเป็นหลัก ให้คุณเล่นท่า quarter squat ให้เน้นก้นเป็นหลักเวลาเล่นเนี่ยให้หย่อนสะโพกมาด้านหลัง แล้วใช้ก้นขมิบในจังหวะขึ้น แต่ถ้าคุณต้องการเน้นไปที่ขาส่วนด้านหน้าเป็นหลักให้คุณเล่นท่า half squat ท่านี้ก็จะลงให้ลึกกว่า quarter squat หน่อยนึงนะครับ สังเกตว่าขาผมเนี่ยจะตั้งฉากกับพื้น มาในส่วนที่สามท่า deep squat ท่านี้เนี่ยก็จะเป็นท่าที่ขึ้นสุดลงสุดเต็มระยะมากที่สุดเลยนะครับ ในท่านี้เนี่ยก็จะได้ความแข็งแรงของกล้ามขาทุกส่วนเลยครับ มาในท่าที่สองนะครับท่านี้เรียกว่าท่า leg extension ในท่านี้เนี่ยนอกจากจะเป็นท่าที่สร้างกล้ามเนื้อที่รองรับน้ำหนักตัวได้แล้วเนี่ยยังเป็นฟังก์ชันกล้ามเนื้อที่ใช้เข่าทำงานให้เกิดความยืดหยุ่นอีกด้วยนะครับ ท่าที่สามนะครับก็จะเป็นท่า Adductor นะครับท่านี้เนี่ยก็จะได้กล้ามเนื้อบริเวณง่ามขาหลายมัด ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยก็จะเรียกว่า Adductor group แต่จะมีกล้ามเนื้อมัดหนึ่งเนี่ยชื่อว่า gracilis ซึ่งมัดนี้เนี่ยก็จะมีเกาะตั้งแต่สะโพกไปยังหัวเข่าเลย มาในท่าสุดท้ายนะครับ เรียกว่าท่า Abductor ในส่วนของท่านี้เนี่ยก็จะได้ในส่วนของกล้ามเนื้อสะโพกด้านข้างและ iliotibial band หรือเรียกสั้นๆว่า ไอ ที band ผมยกตัวอย่างนักกีฬากลุ่มหนึ่งนะครับ เป็นกลุ่มนักกีฬานักปั่นจักรยานระยะไกลและนักวิ่งระยะไกล คนพวกนี้เนี่ยเขาจะมีอาการปวดเข่าด้านนอก ซึ่งเกิดจากการบริหารกล้ามเนื้อสะโพกด้านข้างกับ ไอ ที band ไม่เพียงพอเนี่ยนะครับ ท่านี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้คุณได้ครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสี่ท่าหลักๆที่นักกีฬาทุกคนควรเล่นก็ข้อมูลส่วนนี้เนี่ยก็เอามาจากผมส่วนหนึ่งแล้วก็เอามาจากเพื่อนผมที่เรียนสายวิทย์กีฬามาโดยตรงนะครับ ชื่อพลภูดิตไปติดตามใน ไอ จี ได้ครับ ก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ต่อไปเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ